ผมเผลอทำลายเขานะทุกคน เฮ้ยเขาจะสุ่มให้เราอ่ะ เจอคนใจดีครับโอเคโอเคโอเค
I can swear, I can joke, I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to the world.
เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทดสอบสังคมกันแต่ว่าปกติแล้วเนี่ยเขาจะไปทดสอบสังคมกันที่โลกเก่าใช่ไหมแต่ผมอะอินดี้เว้ยคือเดี๋ยวเราจะมาทดสอบสังคมกันที่โลกใหม่นะครับอย่างแรกเลยนะครับตอนนี้ผมอยู่ใน ID ไก่นะครับเป็น ID เก่าผมนานละตั้งแต่สมัยผมเล่นแบบ Roblox แรกๆอะ ตอนนั้นคือผมยังเล่นไม่เป็นนะครับให้เพื่อนช่วยฟาร์มช่วยอะไรเนี่ย แต่ก็แบบ นะดูมีแต่ตังค์นะครับดูเวล700เขา PVP กันอยู่ โอเค ผมพิมพ์ไปแล้วนะทุกคน มีใครบอกผมได้บ้างว่าสุ่มผลตรงไหนครับ นายจะบอกเราได้ไหมอ่ะ เขาจะบอกเราเหรอ คนนี้เหรอ เราแกล้งทำเป็นไม่มีเงินทุกคน เราแกล้งทำเป็นไม่มีเงินก่อน แต่จริงๆอ่ะ คือตังค์มันมีพร้อมสุ่มเลยนะ ถึงจะมีล้านกว่ามันน้อยนะ แต่ว่าพอได้อยู่โอเคทุกคนตอนนี้คือเหมือนในเซิร์ฟคือแบบเขาไม่มีใครสุ่มผลเลยนะครับ มีใครพอสุ่มให้ผมได้ไหม ผมไม่มีผลดีๆใช้ เฮ้ยเขาจะสุ่มให้เราเหรอ โอ้ยสัตว์ <laughs> ลั่นเลยลั่นเลย นึกว่าจะสุ่มให้นะครับ ขอได้ไหม มีคนได้ผลครับทุกคน ผมไม่มีผลดีๆใช้ ขอได้ไหมอ่ะเขาชื่ออะไรเอ่ย ผลแสงเหรอ ได้แสงมาก็น่าจะดีกว่านี้หรอก มีใครเอาผลไหม ขอได้ไหม เฮ้ยเขาจะให้เราจริงเหรอ เขาจะให้เราจริงเหรอ เอ้ยเขาให้เราจริงว่ะ <laughs> เขาให้เราจริงว่ะเขาชื่ออะไรอ่ะ P P P O P อะไรเนี่ยนะครับเขาให้จริงนะ เฮ้ยคนนี้แต่งตัวน่ารักจัง เรากินดีกว่า เรากินให้เขาดูเลย เพราะเราไม่ได้ใช้ผลสายฟ้านะครับ ID นี้เป็น ID ไก่ เรียบร้อย ขอบคุณ เอาเขาหายไปไหนแล้วอ่ะเขาไปแล้วเหรอ นี่เราแสดงให้ดูว่ากากจริงๆนะครับ ID เนี่ย ถ้าบินก็กระจอก ตอนนี้เขาไม่อยู่อ่ะทุกคน เอาไงดีอ่ะ ตอนแรกผมว่าผมจะสุ่มผลให้เขาอ่ะ จะแลกดันเหรอ อ๋อ จะแลกดัน เดี๋ยวลองสุ่มผลให้เขาสักอันแล้วกัน แมกมา เอาไป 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 เอาไหม เอาไหม นายแบกเราได้ไหม เขาบอกว่าดัน เขาชวนเราลงดันทุกคน เขาบอกว่าดันไหม ดันไปทางไหน ครับทุกคนเราตามเขาไปนะ เขาแต่งตัวเป็นนูบนะครับ เขาไม่ใส่เสื้อเลยโอ้โหเมื่อกี้ติดอ่ะตอนนี้ว่าตอนนี้ผมตื่นเต้นเพราะว่าผมเคยเจอคนดีแบบนี้ครั้งแรก <laughs> พูดตรงๆ ขนาดลูกแคนผมยังไล่เก็บผมอะแต่ผมแบบอะนะไอ้เฮียมันก่อนไม่ตามล้างแค้นกูด้วยแกล้งทำเป็นเหมือนขึ้นโลกใหม่แล้วกัน กดสีตรงนี้ สีอะไรอะ แดงหมด อ๋อเนี่ย น้ำเงิน อ่ะ อันนี้เขียว อ่ะ อันนี้เป็นน้ำเงินนะครับ โอเค ไง ต่อ เฮ้ยเขาเป็นไอ้นี่เปล่า เขาผมเห็นแคนเขาปะ เขาเป็น YouTube ไหมอ่ะเขาทำ YouTube ไหม โอ้ข้างบนเหรอ โอ้เคฟมึงก็บังกูซะเหลือเกิน VF King TV ทุกคน นี่แหละดัน จะไปไหมเนี่ย <laughs> รอนานจัด เขาบอกให้เราหนีปะ เราจะบิน จะเอาไปแต่ขอบฟ้า แต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ คนดูบอกร้องเฮียอะไรวะเนี่ย โอ้โห ลงน้ำอย่างนั้นก็ easy เลยนะ ผมจะไม่ช่วยเขาตีนะนามอนมันมาหากูน่ะออกก่อนออกก่อนออกก่อน เขาบอกให้เราหนีอย่างเดียวเราจะทำตัวเป็นไก่ให้สุด มันจะมาหาผมไหมโอ้ยมันมาหาว่ะขอโทษ อย่ามาหากู ไม่ตีแล้วเอาพระหายพระตายเหรอ พระตายเหรอ พระตายวะ พระตายทุกคน หาย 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 หายไปหายไปที่ใด แบกดันนี้มันต้องมีคนช่วยจริงๆอะนะ พระหายอะทุกคน พระหายไปไหน โอ้เขาแตกนะครับเขาแตกนะ เราสู้อะไรมอนพวกนี้ไม่ได้ โอเคเขาบอกเขาไปละ ได้ไม่เป็นไรเราก็รีตัวนะครับอย่าโดนมอนฆ่านะ โอเค ท้าย warrior โอเคทุกคนเดี๋ยว เราทดสอบของเซิร์ฟนี้เสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกเซิร์ฟนึงดีกว่า ไปเลยครับโอเคทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในอีกเซิร์ฟหนึ่งแล้วครับเซิร์ฟตอนนี้คือมีค่าหัว 2.7 ล้านนะครับมากสุดนะโอเค เรามาเกิดที่นี่ว่ะที่ดันว่ะเดี๋ยวเราลองไปที่นี่ก่อนบาร์ก่อน มีคนไทยไหม ถามว่ามีคนไทยไหม งั้นเราไม่มีคนไทยเราไม่เป็นไรเราคุยด้วยภาษาอังกฤษแล้วกัน ภาษาอังกฤษแบบงูปลาปลาเข้าใจง่ายนายจะสุ่มผลให้ฉันได้ไหมขอร้องอะไรอะ ไม่เล่นกูสักคนเลยเขามาเล่นกับผมมาทุกคน เฮ้ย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  Can you random fruit? ผมเผื่อทำลายเขานะทุกคน เฮ้ยเขาจะสุ่มให้เราอ่ะ เจอคนใจดีครับโอเคโอเคโอเค เขาชื่ออะไรอ่ะเปตอง1323หรอ Factory Clear เคยไปตีโรงงานก่อน เราไปถามคนชื่อเปตองเปตองทุกคน คนไทยเหรอ กูถามคนไทยไม่มีใครตอบสักคน ไอ้บ้าเอ้ย นายส่งผลให้เราหน่อย <laughs> เขาใจดีมากเลยทุกคน ใครอยากเล่นด้วยไปได้นะชื่อว่าอะไรอ่ะ เขาชื่ออะไรวะ เนี่ย PATONG 1323ผลยางเหรอทุกคน ผลยาง นายเอาเลย ผลยางครับผมไม่ได้ใช้นะครับ ถ้านายกินนายกินเลย โอเค โอเคครับทุกคน ก็อย่างที่เห็นนะครับว่า เขาก็ไม่ได้รังแกเราเสมอไปเนาะดูอย่างการมาเซิร์ฟนี้ก็ไม่เห็นมีใครรังแกผมสักคนนะครับ มีคนช่วยซะงั้น หรือว่าเขาไม่ล่าค่าหัวกันก็ไม่รู้นะครับ ก็ ก่อนจากกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม เพราะว่าตอนถึง 1,000 sub เดี๋ยวเราจะแจก ID กันนะครับไม่ถึงสักทีก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอเอาไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เราไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับหรือ มาดู stream มันได้นะ ใครที่มาใหม่ก็ฝากกด sub ด้วยนะ ห่วงแต่ sub อย่างเดียว กดไลค์ด้วยกดไลค์ด้วยโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันในตอน stream นะครับแล้วก็คลิปหน้าด้วยนะ บ๊ายบาย skill แซดโชว์เป็นอีกทีมับ คันนี้